นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฟลอริดา ได้พัฒนาวัคซีนมะเร็งชนิด mRNA ที่ล้ำหน้า ที่อาจพลิกโฉมการรักษามะเร็งแบบดั้งเดิม ที่ต้องใช้เคมีบำบัดหรือการฉายรังสี วัคซีนนี้ทำงานโดยการฝึกระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้จดจำและทำลายเซลล์มะเร็ง โดยไม่สร้างผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย วัคซีนจะกระตุ้นอินเตอร์เฟอรอนชนิดที่ 1 ซึ่งเป็นระบบเตือนภัยตามธรรมชาติของร่างกาย ให้ตรวจจับเซลล์เนื้องอกที่ซ่อนอยู่ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ กระบวนการนี้ยังกระตุ้นให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า epitope spreading เพื่อกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกัน สามารถโจมตีเนื้องอกได้หลายส่วนพร้อมกัน สิ่งที่ทำให้วัคซีนนี้โดดเด่นเป็นพิเศษคือ มันยังบังคับให้เซลล์มะเร็งเปิดเผยตัวเองออกมาจากเซลล์ที่พวกมันซ่อนอยู่ โดย mRNA จะสั่งให้เซลล์เนื้องอกผลิตโปรตีนที่เรียกว่า PDL1 ซึ่งทำหน้าที่เสมือนธงสัญญาณ เตือนระบบภูมิคุ้มกันถึงการมีอยู่ของพวกมัน โดยในการทดลองกับหนู วัคซีนไม่เพียงแต่กำจัดเนื้องอกที่รักษายากเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำอีก ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ ระบบภูมิคุ้มกันที่ได้รับการกระตุ้นแล้ว ยังสามารถเข้าโจมตีเนื้องอกชนิดอื่น ๆ ได้อีกด้วย นับว่าเป็นการเปิดโอกาสสำหรับแนวทางการรักษาแบบครอบจักรวาล ที่สามารถใช้ได้กับมะเร็งหลากหลายชนิด หากการทดสอบในมนุษย์ประสบผลสำเร็จ วัคซีนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับวิธีการรักษาผู้ป่วยที่ต้องต่อสู้กับมะเร็งชนิดรุนแรงหรือดื้อยา นักวิจัยคาดการณ์กันว่า การรักษามะเร็งด้วยวิธีนี้จะสามารถนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า